เดี๋ยวคลิปนี้ครับผม จะพานั่งรถเสี่ยโดมหน่อยนะ อันนี้วิ่งซื้อน้ำมันมานี่ ฮะ วิ่งซื้อน้ำมันวะ
ซื้อน้ำมันครับซื้อน้ำมัน
นี่ โอ้ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ลุยงานดินอย่าง เต็มระบบ โอ้เนิบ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 โอ้ยเนาะคันเร่งแทบไม่ต้องแตะเลย ดู โอ้ตอนเดียวครับ175หรือเปล่าเนี่ย คันนี้โลโบคอปเพิ่งมา ทีมนี้นี่อูสุงวนศักดิ์เยอะจัด วันหนึ่งก็ น้ำมันก็หมดเยอะพอสมควรนี่รถเยอะ
วันหนึ่งก็
กี่หมื่น
วันหนึ่งก็ไป แต่รถร่วมเข้าเยอะก็ 30,000ครับ
30,000
อยู่นี่สองเที่ยว
วันละ30,000รวมแมคโครด้วย
ไม่รวม เมื่อเช้าผมซื้อ30 กิโล
โอ้
เดี๋ยวโดมซื้อเพิ่มอีกนะที่มันเหลือ9อยู่บนเทรลเลอร์
ลมเย็นดีครับวันนี้ ปกติเขาไปสแกนไม่ใช่เหรอเนี่ยทุกวันนี้ซื้อกะลอนแล้วเหรอ โอ้มาแล้วครับนี่ ว่าจะนั่งคันนี้เลยเนี่ย เท่าแก่ขับเอง เบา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  <laughs> ได้เสียง26อ่ะดูเสียงเครื่อง26มันแปลกๆดีนะ ป่ะนี่โฟวิวนี่อันนี้ ดูอะ กระลอนเต็มเลยครับ วันหนึ่งก็น้ำมันก็โอ้โหเยอะพอสมควรนะนี่ สองทีมงาน ฟอร์ด เอ้ยอะไรมาสด้าหรือเปล่าเนี่ย มาสด้าโฟวิว ตอนนี้ย้ายมาขุดด้านล่างนะครับเอาดินแห้ง โดนเจตูตลอดเลยเหรอ ฮะเสียโพ <laughs> อ๋อ ไป นั่งรถรอ PSK หน่อยนะ เท่าแก่ขับเองนี่ทำไมได้ขับเองวะเนี่ย เรียบ
สวัสดีครับผม
เสี่ยโดม
<laughs>
เท่าแก่ ขับเอง ทำไมได้ขับเองเท่าแก่
พี่ว่างๆพี่ไม่รู้จะไปอยู่ข้างนอกร้อน
อีนี่ อ๋อว่างงานเหรอ มีสั่งงานโทรศัพท์อย่างเดียวนะนี่ ไม่รับคนขับเหรอ
มีมันมีคนขับแล้ว
อ๋อมีแล้ว
ผู้ช้ามาตื่นติ้งเต้เป็นตื่นกรุ๊ปเลย
ยายเขมรรับน่าเจ๋งเลย
มาตื่นติ้งเต้เป็นตื่นกรุ๊ป เดี๋ยวมันตื่นกรุ๊ปทางไกลมีต้อง30อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค
เออเนาะอยู่ข้างนอกมันร้อนจริงนะเสี่ยโดม
มันร้อนผมเลยมาขับ
นี่ คันนี้แรงยังคันนี้
ยังไม่แรงเลย
ยังไม่ถูกใจวะ
งงเลยพี่
ฮะ
ไม่แรงนะ
ยังไม่ถูกใจอีกเหรอ
งง
อ๋อก็เปลี่ยนโบใหม่แล้วไหมเหรอ
ทางปั๊มทางโบ
ทำปั๊มทำโบเฟืองท้ายเปลี่ยนยัง
แต่เกียร์เร็วเนาะ
อยู่มีแต่เปลี่ยนเกียร์แล้วงั้นนะ
โอ้เกียร์เร็วช้าโอ้ผม
ฮะ
มันเป็นเกียร์ เกียร์ช้าลองขับแล้วมัน
ฮะ
มันเหมือนจะต้องใส่อีกเกียร์สองเกียร์นะ
อ้าว
ใช่ลองแล้ว
จัด ZF เลย
โอ้ลูกน้องครับน้อง
No
ลูกน้องครับเดี๋ยวมันมาขับแล้วมันเพิ่งรถเกี่ยวเพิ่งขึ้นวันนี้มั้ง
เอาเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จอีกแถวนี้
ยังไม่เสร็จ
อีโนตราดี ฮะอยู่แถวไหนอีกเกี่ยวข้าวแถวนี้นะ
ยังไม่เสร็จ เนี่ยเพิ่งขึ้นใช่เพิ่งขึ้นวันนี้
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ เดี๋ยวนิ่มดีไว้กันนี่ นิ่มนวลนิ่มนวล นี่ เครื่องอะไรนะที่เปลี่ยนไปเนี่ย
14-1
14-1
ใช่
เอา 14-1 มันก็แรงแล้วดิ
นี่เวลาเจอเนินเนินไม่ไปสู้พวกรถไม่ได้ทำด้วยกูอ่ะคันแรงอ่ะ
เออ
แรงจะตาย
สู้ขนาดไม่ได้
คันนั้นแรงจะตาย
ขนาดนี้มีเทอร์โบ
ปั๊มด้วย
บามด้วยยังสู้ไม่ได้อีกเหรอ
ว่ามันต้องทำอะไรเครื่องนี้มันแปลกๆเครื่องอะไรนี่
เออเครื่องแปลกๆนะฟังเสียงก็รู้แล้ว
มันไม่มีเหมือนอะไรรถไม่มีโบเนาะ
<laughs> ฟังเสียงเครื่องข้างนอกไม่ค่อยเพราะเลยเนาะ
เออ เหมือนรถไม่มีโบ
เออ มันแปลกมากเสียงคันเนี้ย
ปกติทำโบมาแล้วมันต้อง เสียงจะไงแล้ว
มันต้องจะงานหวานๆนะ
ใช่
แต่นี่เสียงเฮ้ยมันแปลกๆดีว่ะ
ใช่
ได้ตั้งวงตั้งวาล์วยังไง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมั้ง
ไม่ลองตั้งวาล์วใหม่ดูอ่ะ
อะไร
เปิดฝาตั้งวาล์วเลยเพื่อมันได้แรงอัดเพิ่ม
นาง remap มาดินั้น
<laughs> ยิ่ง remap ยกคอมเร็วสายเลยงั้น
ไม่
ขายเครื่องนี้ออก
เรามีตังค์ก่อน
ขายเครื่องเนี้ยไปใส่รถเกียวนู่นนะ
เนาะ เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อนเสีย
ใช่ ระดับเสี่ยโดมเมียนตางรางเมียนตางหนู
เงื่อนตัง โอ้
รถพ่วงก็รถการเรา
โอ้ยวิ่งงานไม่เหลือเรารถพ่วงอ่ะ
นี่
ใช่
ทำไมว่าอย่างนั้น
วิ่งงานมีแต่อะไรทอดรองฟืนออกมาแล้ววันเนี้ย
เนี่ย
ใช่
ถอดออกทำไม
โอ้วิ่งไป มีแต่เจอจับเนาะ อ๋อมันก็เอ๊ะ
มอตคาบางฟุ้นเลยเอ๊ะ
ตอนนั้นเปิดไหม
เปิดอยู่
วิ่งไม่วิ่งไปมันโอ้
มันมีเหลือเลยบ่
ไม่เหลือหรอกไม่เหลือครับ
เอาถ้าถอดบางฝุ่นออกเหลือไหม
เหลือไม่เจอจับ
<laughs> เออ
จริงไปมีแต่1,000 2,000 3,000 5,000ค่าบางทุนเขา
อ๋อค่าบางฝุ่นนั่นนะ
น่าเบอร์นี่สั่งถอดหมดแล้วเนี่ยเพิ่งถอด
อืม
วิ่งเข้าไปขนส่ง
นี่ เอ้า
ลิงเลย
ทำไมต้องวิ่งเข้าไปขนส่งทำไม
ไอ้ตัวนั้นยังไงต่อพรบเขา
อ๋อต่อพรบวะ เอออ๋อ หมดเฉพาะค่าบางฝุ่นเป็นแสนแล้วมั้งนี่
โอ้เหนื่อยพี่
อืม
ไม่ควรมีรถพ่วงไม่ซ้ำ
อ้าว
รถพ่วงไม่น่ามี
อืม
มีไมโครสบายใจสุดละ
เนาะ
ใช่มีรถพ่วงไม่น่ามีหรอก
นี่ฟังจากเสี่ยโดมครับนี่ มีรถพ่วงไม่ใช่ว่าจะ เดี๋ยวก็โทรนู่นโทรนั่นโทรนี่ใช่ไหม
ใช่
โทรทั้งวันวะ ปัญหามันเข้ามาทั้งวันไหม
ไม่ได้หลับ ใช่ไม่หลับไม่ได้นอนหรอก
ใช่ไหม
วิ่งเจอทุกที่อ่ะ
วิ่งเจอทุกที่
แต่วิ่งไม่เหลือเลยนะ แต่วิ่งงานรถพ่วงไม่เหลือ
อืม เหรอ
ถ้าใครออกมารับจ้างต้องวิ่งแล้ว จอด
อืม
รถดีกว่า
โอ้ขนาด มันหมดไปกับค่าอะไรอะ ลูกน้องบอก
โอ้เยอะแยะ
อืม
ค่ายงค่ายาง
อืม
แต่ถ้าวิ่งตามหลังมันไม่ควรวิ่งต่อให้เบรกก็วิ่งไม่เหลือ
แม่ก็ไม่เหลืออีก
โอ้ไม่เหลือ มันเบรกอย่างเจริญเนอะ
อืม
บางที่เบรกว่า70-80 ตันต่อกระสอบ
อืม อุ้ยขนาดนั้นยังไม่เหลืออีก
ไม่เหลือจริงๆเหลือที่ละ2-3,000 3,000
เหลือเที่ยวละ2-3 พัน
แค่นั้นแหละ
โอ้ไม่คุ้มหรอก
ตามหนักก็เหลือเลยตามหนักถ้าทรายตอนนี้เหลืออยู่1,000 กว่าบาท
โอ้พันกว่าบาทเองเหรอสู้แมคโครหน้าบ้าน
แต่ บางที่โอ้บางเจ้าเหลือ 300-400 ก็มีเลย
เหลือ300-400วิ่งเอาอะไร
คำนวณไหมล่ะ
อืม
<coughs> ทราย220
เออ
วิ่งมา28 ตัน
อืม
ซื้อทราย2,000 กว่า
อืม
เติมน้ำมันอีก
เออ
เติมน้ำมันไป 2,000 กว่า
ครับ
ค่าลูกน้อง300-400
นี่
เหลืออยู่200อ่ะ ให้เลยเหลือ200ตามน้ำหนักอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำเลย
ใช่จริงๆหอรถมันเองพอจิตอ่ะ
เขาผ่านมาแล้วเนี่ยต้องฟังครับ ใครที่จะเล่นครับ ผมคนหนึ่งอะที่ว่าไม่ไหวหรอก
โอ้ยใครจะเล่นผมจะนับตัวเลขให้ดูเลย
อืม
ทุกงาน ทั้งมันทั้งอะไร
อืม
ไม่
แล้วแบกไม้สับไปที่เคยแบกอะ
โอ้ยทุกวันนี้มันแบกไม่ได้
เหรอ
โอ้ยต่อยแบกก็ไม่เหลือหรอก
ไอ้ไม้สับที่วิ่งไประยองอะเลิกวิ่งยัง
วิ่งไปนะวิ่งไป
ไปชลบุรีน่ะ
ชลบุรี
ยังวิ่งอยู่ไหมนี่
นี่ตอนนี้บุคคลชายอยู่380
อืม
ตันละ380
อืม
ตันละ310ได้หมื่นหน่อยหน่อย น้ำมันก็11,000 12,000แล้ว
ครับ
หมดแล้ว
อ๋อ
ได้หินกลับไปเฉย
อ๋อ
ได้หินก็จ่ายค่าลูกน้องค่าอะไรก็ หมด
นู
เหลืออยู่2-3 พัน
อืม
มันไม่น่าวิ่งหาไม่น่ามีรถพ่วง
เยี่ยมบ้านคาซึกโรเลยเนาะ
รถพ่วงไม่น่ามี
อืม
ไม่น่ามี
สู้ไมโครมันเลย ว่าโอ้จรวดทางเรียบ มันจะสู้เนินยังไงดูวิ่งเร็วจนนี่
ใช่แต่ว่ามันได้
อืม โอ้เร็วเร็วโคตรเร็ว นี่
ก็เลยว่าจะเปลี่ยนอะไรดีจะเปลี่ยนก็จะใส่939ดู
เออ ได้
ใส่939ดู ว่าโบเราทำแล้ว
อืม939แรงอยู่
โบแต่ว่าผม ใครดิพี่น้องดิ้งเลย
939เราพอดี
ใช่
เมื่อวานผมก็ไป ถ่าย939มาอู้มันแรงดีเด็กใช่
ใช่ไหม มันแต่ปกติอ่ะผมเคยไล่รถอ่ะ939มันใส่พวก 7E ดิ
อืม
ใส่ 7E ได้
อืม
แต่ว่าถ้า 8E ผมไล่ได้10 4 1ประหยัดน้ำมัน
อันนี้วิ่งสองทีมป่ะ
สองทีม
อีกทีมอยู่ไหนนี่
ทีมมันใส่อยู่7 คัน
โอ้เจ็ดเลยเหรอ
จอดรออยู่2 คันอ่ะ
วิ่งไกลนี่
ใช่ จะลงนั้นแล้วจะลงพระใหญ่แล้ว
งานเยอะไหม
พระใหญ่3,000
โอ้
3,000เที่ยว
มาด้วยเด้อ มาได้ไหมนี่
ปีนี้ทำบัญชีเองจะเคลียร์แม่งเสร็จเคลียร์เลย
<laughs>
จริง
จริงเหรอ
ปีเมื่อกี้มัน
เอาทำไมปีนี้ซื้อน้ำมันเองอย่างนั้นนะ
อะไรนะ
ทำไมไม่สแกนที่นู่นเลย
มันช้า
มันช้าป่ะ
ผมเลยอยากเปลี่ยนระบบใหม่เนาะ
อ๋อเออ
เปลี่ยนใหม่เราเสร็จถ้าเสร็จงานปุ๊บเราผมทำบัญชีเองปีเนี้ย
อืมทำเองเลย
จะเคลียร์ให้เขาเลย
อ๋อ
ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องรอเสมียนไม่ต้องรออะไร
อืม
ง่าย แต่มันก็ดีมัน มีแต่พวกทีมงานด้วยกันทั้งหมดเลยไง
ไปซื้อข้าวเลยซื้อข้าวเหลือไหม
ไม่ค่อยเหลือหรอก โอ้ยแต่ว่าถ้าทำดีๆอ่ะกำไรเป็นล้าน
<laughs> เนี่ย เสี่ยโดมซื้อเองวะ
ใช่ผมซื้อเอง
อู้
เดี๋ยวปีหน้าก่อนปีหน้าหาทุนสัก นี้หาทุน5 ล้านจบ
อืมซื้อหมดกี่ล้านน่ะนะ บอกได้ไหม
ไม่รู้
เหรอ
มันหมุนดิ แต่วันหนึ่ง
อ๋อซื้อมาแล้วก็ใส่พ่วงขายอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ ได้กำไรกิโลเท่าไหร่น่ะ
ไม่ถึงบาทหรอก
เออนะ
เย้10 20 ตังค์ 30 ตังค์
อืม
โอ้แค่นั้นก็เหลือแล้ว
เหรอ
เอาอะไรมากมาย
ใช่ไหม
จะขายกำไรที่ไหนกำไรเป็นแสนต้องเป็นหลักแสนกว่าวันหนึ่ง
อื
ถ้าเป็นบาท
ม ก็ทำมีลานอย่างนั้นนะเนาะ ดีอะ
เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
ปีหน้า ปีนี้ได้กี่ตัน
เย็บลาเลยมาถึงไอ้มือ
อืม โอ้ยวิ่งไกลจังเลยดูอะ
ลงไมโครเนี่ย ในหน้าตีผิดตีผิดราคา
อ้าว
ลงไมโครอยู่70
อ๋อลงไมคโครช่วยรถดำเหรอ
ลงไมโครลงรถไถ
ลงรถไถอีก
ใช่
รถไถของใครอ่ะ
ของตัวเอง
<coughs>
ถ้าเขาวิ่งได้เนาะเราก็เอา80เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ว่าถ้างานไหนถูกผมก็จะลงเลยปีเนี้ยไม่ปีที่เกาะปีแล้วก็จะ
อืม
ลงมาเลยอยู่70รถไถอีก
ไมโครตัก70
ใช่ มัน80เนาะในหน้าตีงานผิดเนาะ <laughs> ตีผิดราคา
โอ้ ตีเท่าไหร่ล่ะ
ตี25เนาะปกติ 28
อู้สองหารถชายหลัง
ปกติมานี่28เนาะ
อืม
แกนึกว่าเพราะว่าแถวนู้นมัน25แล้วไง
อืม
เรามานี่เรามันไกลเราต้องลงตัวเองอ่ะ ลง20ลง20 บาทแบบเนี้ย เสร็จแล้วเราไป ลงอีกซอยหนึ่ง
นี่ แตรง เออ เป็นยังนี่เป็นยัง
ถึงแล้วนะเราไปลงหมู่8หมู่8ซอยแคบนะลูกพี่
อืม นี่เดี๋ยวไปหน่อยงูแปรซอยแคบหน่อยสิ
ซอยแคบ อ๋อให้เทตรงนี้บอก
นู่น กรอกู้เหรอ
มันเอามาลบรถออกมาจากไหน
<laughs> มันหลบรถเลยให้เทเฉย
เราลงน้องมาครับ
นี่จ้างยังไงเดี๋ยวลูกน้องเนี่ย
400พอแล้ว
กูจ้างแพงอยู่เด้
เอาอะไรเยอะ
350เองเขาจ้างกันนะ400ถือว่าได้นะ
นะ 400 บาท
อืมแต่แล้วจะโดมีแมคโครด้วยจ้างได้อยู่
เนาะ
อืม
นี่ให้มันแบบช่วยดูนี่ไง
เออ
ช่วยดู
อันนี้รถงวดหรือรถสดนี่ ฮะ
รถงวด
รถงวดวะ
รถติดงวด
นี่นะ ส่งเขายังไงนี่
รถชนำ
เป็นปี ดีตัวเป็นปีนะ
นี่ไอ้เองมันดีในเกมจะเป็นทางใจกันเลย
อ๋อ โอ้ทำงานทั้งปีไม่ใช่ครับเวอร์เลยเสียโดมนี่
ทำงานทั้งปี มันจมกับรถพ่วงเลยเจ้านาย โอ้ถ้าไม่มีรถพ่วงรวยแล้ว
เอาขายออกด้วยเงินรถพ่วงอ่ะ
หายากดิ
บอก
ใครจะเอา
เนาะ
ทุกวันนี้เนาะ
เออเศรษฐกิจนี่เนาะ
รถพ่วง
ฟังจากเสี่ยโดมแล้วเหนื่อยแต่
โอ้ยนี่ยังไม่ได้เล่าถ้าเล่า
เราไม่หมด เราไม่หมดใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้เล่า
<laughs>
ถ้าเราไม่ควรที่จะออกรถพ่วงเลยจริง
เดี๋ยวคนมีรถพ่วงเอาไว้ว่าเสี่ยโดมอีก
ตีเป็นตีมีรถเข้าตี
เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่
โอ้ดูขับอย่างงี้มัน ดูเท่าแก่ขับรถ
จ้ะ
เอ้ย มันสายแล้วพวงมาลัยน่ะ
ใช่แล้ววัดสายแล้ว
เออทำได้แล้วนี่ โอ้ยแต่มันจวดดีว่ะคันนี้
มันวิ่งดี
มันวิ่งล่องดีนี่ โอ้ย
แต่งง ยังควันก็ลายก็จูดไม่ได้แล้วสุดแล้ว ถามช่างแกว่าสุดแล้ว
เหรอ สุดแล้ว
ปั๊มมันเล็กวะหนอเนาะ
ปั๊มเล็กนะ ปั๊มเล็ก
โอ้ถ้าไปเป็นพวกไอ้ตัวนั้นแรงกันนับ พวก84เนาะ
เออต้องเป็นปั๊มใหญ่ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ฟังจากปากเสี่ยโดมเท่าแกครับนี่ ไป
ฮัลโหลครับโนรถอะไรดีตอนนี้
เสี่ยโดมบอก แมคโครดีกว่านะ แต่แกก็เล่นมาแล้วรถพ่วงแกเลยต้องเล่นต่อ
ไม่ตอนนี้อะไรจะเอ่ยตอนนี้อะไรจะเอ่ย
<laughs> เจอกันใหม่ครับ